กินหยังแล้วนั่นร้านข่อย มันคำมดทีบแล้วเพิ่นผม สำหรับค่ำคืนนี้ พากันมาร้านคาราโอเกะบรรยากาศดีมากครับ พูดไทยด้วยนะครับผม ที่บ่าวเพชรพูดไทยเพราะว่าต้องพากย์เสียงเอานะครับ เพราะว่า ทางร้านคาราโอเกะเปิดเพลงกันสนั่นลั่นแผ่นดินครับผม สาวม่วนกับโอ้ยทั้งร้อง ทั้งม่วน น้องเมฆกับม่วน หวนมันจะกินหยังแล้วนั่นร้านข่อย มันคำมดทีบแล้วเพิ่น
เอาแล้ว
ร้านคาราโอเกะนี่ก็อยู่ซีโน่นี่แหละพี่น้อง หวนเมียข่อยร้องเพลง
ของดีวะ
ขนาดเพิ่นเนาะ
คิดว่าอยู่พี่
โดนๆพากันมาปาร์ตี้มีเหล้ามีเบียร์ มีน้ำอัดลมพี่น้อง ทักหวน
ยัง นี่ก็นี่นะ
กะร้านบ่ใหญ่บ่น้อยร้านพอดีเข้า โต๊ะ สี่ห้าโต๊ะ มน
เห็นบอกไหม
สั่งลูกชิ้นมากินน้ำพี่น้อง กับแก้มเหล้าแก้มเบียร์ก็มีทั้ง ยำมีทั้ง ลูกชิ้นล่ะแต่ว่า
มัดก่อน
บ่ไปนะ <laughs> ยังงอบได้อยู่หรอก
ป้าคือมีแต่เป๊ปซี่บ่
มีแต่ทีเดียวเลยต่อยเลย
แกงมาพี่แน่หนึ่ง
มะนาวบ่ต้องให้มันเด้อ
มะนาวบ่กินให้มัน
ใช่โน่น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 
พอเขาบ่อยากให้มันยันเป็นหวัด
มนมานะมานะเอา
บ่เอาดอก
ขี้ข้านได้หมดเลย
ว้าย
บอกภาษาอังกฤษได้มากล้วยเขาก็ไม่ได้ได้เขาเอิ้นบานาน่า
มันธรรมดาเลย
คุณไปเถ่างงอีหยังบานาน่าคุณไปเถ่าอ่ะ ว่ากล้วยบานาน่า
มักสมเขียวหวานก็เอิ้น orange มักแอปเปิ้ลก็เรียกแอปเปิล
มาไหมมาไหมปาดให้
มันได้อยู่มันดีสูงอยู่บ่
แล้วยำอะไรพันแม่มันหลายทำอะไรพันพ่อมันใครอยู่ ยำอะไรแนวแม่
บ่ตะเบิ่งมัน
ใช่
ตุ้มเบ้าอันลูกตาแว่นลูกตาแว่นค่ะอัน คงเสียน หน้าแตกแค่คู่มือนี้ สำเนาถูกต้องปานนั้นลูกบอกหน้า
มันคือพอมันก็ต้องตรวจดีเอเนาะ จูนสมองกลับเมื่อกี้นี่ลากขึ้น
แม่นาบอกว่าเอ้ยเอ้ยซื้อเพิ่นมานาเพิ่นหันเบิ่งแม่มึงยายว่ะสิเว้าหยังให้กูเนาะมึงแล้วเอียงหูฟังว่าซั่นจ้ะ
โอ้ยบันทึกไว้คนนั้น คนสอนคำของเจ้าเนี่ย
จูนสมองกลับเมื่อกี้นี่ลากขึ้น
แม่นาบอกว่าเอ้ยเอ้ยซื้อเพิ่นมานาเพิ่นหันเบิ่งแม่มึงยายว่ะสิเว้าหยังให้กูเนาะมึงแล้วเอียงหูฟังว่าซั่นจ้ะ
โอ้ยบันทึกไว้คนนั้น คนสอนคำของเจ้าเนี่ย คอยตีจะไหนคอยตีจะไหนคนว่าไหนเจ้าเศร้าโยมแม่บ่นอนคนเจ้าเศร้าโยมแม่บ่นอนคนโอ้ยมันน่า
มันเว้าแนวนั้นบ่
เออมันเว้าแบบว่าเว้าแต่ว่ายังเราค่อยเว้านำหั่นนะเออแม่น
มันเทียงตามเราตาม
แล้วความหมายกันยังคันได้เว้าเป็น
บัดนี้อีแม่ยกมือสิตีมันแล่นลงมาพี่ได้ตารางพี่ได้เมื่อคืนนี่
คุยยังคุยแบบ
คราวหนึงแล่นไปอีกเครื่องเงิน
เด็กน้อยทั่วไปยังบ่ได้จังซั่น ยังบ่ฮู้จักคุยจักถามจักเว้า
โอ้มันน่าเว้าแจ้งก็ได้มันจะเว้าคือแบบเดียวกันแหละกับแม่แต่เวลาคนหลายๆเขามันบ่อยากเว้านะ
ใจความหมายหมอ
นั่นแม่ก็ว่ามันจะเว้าเข้ามาแจ้ง
แจ้งอยู่แต่ความหมายมันสิสื่อสารปกติเนี่ยมันยังบ่ได้ว่าซั่นซะ
โอ้ เออแม่นแม่นบ่มัน
เออมันจะเว้าตามเฮาเฮาพาเว้าหยังมันก็เว้าตามเฮานั่น
พัฒนาการมันแบบ
เขา
คันถึงก็ไปจะใส่คำเว้านอกจากนมก็กินข้าวเนี่ยรู้อยู่
แม่นเข้า
เจ้าพ่อ
นมกินข้าว
ห้องน้ำกวาดขี้กวาดเหี่ยว
เอิ้นแม่เนี่ยเราต้องเป็นฐานะ
เออแล้วก็
ไปซื้อของ
คันเคย
ส่วนไปบึ้นบึ้น
เออซื้อขนมขนมจังซั่น
เข้าใจ เออส่วนไปเซเว่นเนี่ยเข้าใจอยู่
ไปเซเว่นซื้อของ
เฮา เคยเห็นอยู่ลูกหมู่ก่อนเพื่อมันสิเว้าได้จน
ซื้อไก่
นะ <laughs> แพงลูกแพงหลานแล้วแม่มอนนะเออ ใช้สิบายังกะยา ลูกผู้อื่นดีก็คือลูกผู้อื่นเนาะมาสั่นซะ เขาได้ยังเขาเบิดไว้เขากินดอกลูกผู้อื่นนะอย่าไปย่องย่องลูกผู้อื่น ย่องลูกเขาเองนี่ ได้ยังก็มาให้แม่กินสิเอาไปใส่ก็บ่มาให้แม่ น้ำจิตน้ำใจเนาะ ได้น้อยก็กินน้อยได้หลายก็กินหลาย ลูกผู้อื่นได้ป้าเขาก็หิวไปผู้ใดเฮือนพ่อเฮือนแม่เขาผู้ใดสิไปย่องเขายังเขาบ่ได้กินนำเนาะ แม่มอนบ่ย่องได้ย่องลูกคนอื่น ย่องลูกตัวเอง
สวัสดีครับมาบอกกับบ่าวเปียวครับเด้อบ่าวตอบน้องกำลังถ่ายเราบ่าวตอบไทยนะครับเราได้พูดเอาเนาะสวัสดีนะครับได้พูดไทยนะครับบ่าวตอบต้องได้พากเอานะครับพูดภาษาไทยนะครับเพราะว่าแม่กมลพิษเพิ่นฮ้องเพลงนะครับคาราโอเกะนะครับ อันพี่น้องครับมาเที่ยวคาราโอเกะนะครับเด้อ อันทางผ่านนี่แหละครับมาเที่ยวคาราโอเกะนะครับเด้อต้องได้พูดไทยต้องได้พากเอานะครับบ่าวเป๋ต้องได้พากเอานะครับต้องพากนะครับ ต้องได้พูดภาษาไทยนะครับ เขากำลังใช้ชีวิตตามความสุขครอบครัวโอนันครอบครัวสัญจรเด้อพี่น้องเด้อหมู่เจ้าอย่าไปเว้าไปว่าตำหนิเขาเด้อแม่หมอยก็กำลังเป็นแม่เป็นยายที่ดีเด้ กำลังเป็นแม่เป็นยายที่ดีเด้เนี่ย ย่องลูกต้องย่องลูกกับของเราได้ลืมเหรอตีสูลืมเหรอตีว่าสูด่ากันประจานกันเอาครอบครัวสูออกมาขายมานั่งด่ากันคนเมืองทั่วโลกคนบ่ลืมเด้เฮ้ยเฮ้ยคนบ่ลืมดิเฮ้ย เออ สูสร้างเรื่องหยังหลุดโลกไว้เด้ เออ สูด่ากันออกโลกโซเชียลไว้หลุดโลก แสดงความสันดานกมลสันดานสูไว้ในโลกโซเชียลหลุดโลกดิสู เฮ้ย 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 ลืมละบ่ ฮะ สูด่ากันจนสูได้เฮียน อันลูกมึงได้เฮียนได้ซาน สูด่ากันจนว่าหลุดโลกแล้ว สูลืมละติสันดานสูนั่น ฮะ สูเอาเอฟซี เอาคนมึงมาเป็นเครื่องมือในการทำมาหากินบ่ได้เด้เฮ้ย มันหลุดโลกไปบ่ ตอนเนี้ยมันก็กลับคืนสายแล้วแหละ ไม่ต้องแอ๊บหรอก บ่ต้องเสแสร้งแกล้งรักกัน หรือเสแสร้งแกล้งว่าสิเป็นแม่เป็นลูกกัน ก็เป็นแม่เป็นลูกกันนั่นเรื่องของสูอยู่แล้วค่ะ มันบ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นดอกค่ะ นะคะ แต่ไม่ต้องแสร้งนะคะ ไม่ คือยังไงสูก็แสร้งค่ะ เพราะสูตบตาเอฟซีเพื่อขอทานหลังบ้านนะคะ ทุกคนจำประวัติศาสตร์ได้ เออ ทุกคนจำความประวัติศาสตร์ที่เน่าๆของพวกมึงได้ ไม่ใช่ประวัติศาสตร์เรื่องดีนะ เออ อะไรที่มันเสียไปแล้วมันลบไม่หายหรอก มันลบบ่ออกดอก สันดาน กมลและสันดานมันลบบ่ออกดอก ครอบครัวสูนี่ ครอบครัวนั่งนกเค้าถ่วงตาแม่ เออ เว้าให้เรื่องนั่งเว้านั่งพากย์ชีวิตคนอื่นนี่ กว่าสูนี่ เว้าให้ลูกให้หลานกันแม่นสูเด้ สูเอามานั่งวิพากษ์วิจารณ์ เอามาถ่ายคลิปเพื่อแลกเงินเนี่ย สูด่า สูถ่ายอันอื่นที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ก็ได้ บ่ต้องเว้าถึงลูกหลานที่เป็นแบบเนี้ย เพราะว่าสิ่งที่สูเว้าว่าลูกหลานรู้เรื่องรู้ราวนี่ มันย้อนแย้งสวนทางกับการกระทำของลูกหลานพวกสู เออ เขาบ่สะดุ้งสะเดืองดอก อีลิ้นยาว มึงบ่ต้องไปเว้าดอกว่าเขาสิสะดุ้งเรื่องบ้าน บอกกันดุกน้อยเป็นลูกบักแว่นบักเวิ้นก็ได้ สูก็ตั้งใจมันเป็นแบบนั้น เออ มันเป็นการเฟกนิวส์ เข้าใจบ่ เออ สูต้องการขายความบ่ดีในครอบครัวสู สูต้องการขายแบบว่า เอาอะไรก็ได้ที่โกหกแล้วได้เงิน พวกสูก็จะทำไง เข้าใจไหม นะคะ อย่าคิดว่าเขารู้ไม่ทันนะคะ ไม่ต้องแสร้งค่ะ ไม่ต้องแสร้งค่ะ ยายหมอย เออ อีลิงน่ะมันเป็นหยังสูรู้บ่ซั่น เออ มันตีตา เพราะว่ามันเจ็บตาปวดตา สูได้รู้เรื่องบ่ เฮ้ยลูก เฮ้ยหลานสูสิเล่นตา ผีหลอก ผีหลอก บ่ เฮ้ย สูคิดว่าลูกสูเล่นผีหลอก ผีหลอก สูบ่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติของลูกหลานสูเลย สูมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เหมือนเอาลูกหลานมาประจานด้วยซ้ำนะ สลดหดหู่เวทนา บ่ได้ใส่ใจดอก เพราะบ่แม่นครอบครัวดิฉัน แต่ดิฉันเห็นแล้ว ดิฉันก็สมเพชเวทนาแค่นั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บาย